ป้อนผลไม้นะคะของคุณแม่นะคะ ที่ท่านออเดอร์ไว้ในช่วงกลางวันนะคะ ก็จะมีคะแนนจากคุณแม่นะเงินมีนะคะ100คะแนนนะคุณแม่เฟื่องฟ้านะคะ300คะแนน แล้วก็คุณแม่กรนะ500คะแนนนะคะขออนุญาตจัดป้อนเลยนะคะนะขออนุโมทนาบุญสาธุบุญนะคะ กับคุณแม่เงินมีนะคะ คุณแม่เฟื่องฟ้านะคะ แล้วก็คุณแม่กรนะคะ ก็ขออนุญาตจัดป้อนผลไม้ให้คุณยายโมเรน่าเลยนะคะ อาบน้ำมานะคะใหม่ๆเลยนะคะ ขอบคุณแม่จ๋า ที่เมตตานะคะ ขอให้คุณแม่ทั้งสามท่านจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะนะขอบพระคุณมากๆเลยนะคุณยายโมนะโอ้โห <laughs> ดิเสียงจบจับจบจับเลยนะขอให้เฮงๆขอให้ปังๆนะคะ คุณแม่จ๋านะ ขออนุญาตนะคะยายไม่ยายแต่บอกยายมากๆเลยนะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญสาธุบุญด้วยนะคะนะเดี๋ยวเราไปป้อนคุณยายขวัญนะคะนะ คุณยายขวัญค่ะนะ คุณยายขวัญได้ทานผลไม้ของคุณแม่แล้วนะคุณแม่เงินมี100คะแนนนะคุณแม่เฟื่องฟ้า300คะแนนนะและคุณแม่กร500คะแนนนะคะก็ขออนุโมทนาบุญสาธุบุญด้วยนะคะขอให้คุณแม่นะคะทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะเมตตามาเท่าไหร่ย้อนกลับไปหาคุณแม่ทุกๆท่านเลยนะขอบคุณที่เมตตาสนับสนุนนะผลไม้ออนไลน์ให้กับครอบครัวนะคะสามสาวในถาดผลไม้หวานๆใน <coughs> วันนี้นะคะนะขออนุญาตจัดป้อนเลยนะคะนะจ้าสวยๆก่อนนะ จ้าก่อนน้องปุ๋ยจ้าจ้านะ จ้าน้องปุ๋ยก็ขอขอบคุณคุณแม่นะทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เมตตานะคะนะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญสาธุบุญด้วยนะคะ ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ คุณแม่จ๋าดีใจมากๆเลยนะ ขอบคุณคุณแม่นะท่านที่เมตตานะคะนะ ป้อนผลไม้หวานๆให้กับสามสาวได้ทานผลไม้นะคะ คะแนนทุกคะแนนของคุณแม่มีความหมายนะเป็นค่าต้นสับปะรดเป็นค่าอาหารให้กับน้องๆช้างนะคะ ได้ทานสลับสับเปลี่ยนกันได้ทานอาหารที่หลากหลายนะคะ ขออนุโมทนาบุญสาธุบุญด้วยนะคะน้องปุ๋ยคุณยายขวัญคุณยายโมเรน่านะคะได้ทานผลไม้ของท่านครบทั้ง3เชือกแล้วนะก็ขอบคุณท่านมากๆเลยนะ นี่ก็จะเป็นคุณยายขวัญค่ะนะบรรยากาศยามเย็นๆนะคะแม่นะคะ ฝนใกล้จะตกแล้วนะคะนี่ฝนตกลงเม็ดแล้วด้วยนะ ก็ดีใจมากๆเลยนะคะนะ บรรยากาศยามเย็นๆนะคะเนี่ย ครึ้มมาอีกแล้วนะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะแม่ๆจ้านะ สาธุบุญอนุโมทนาบุญสาธุบุญด้วยนะคะนู่นจะเป็น แม่นะคะ น้ำอ้อยน้องน้ำหนึ่งนะคะนะ พากันเดินออกกำลังกายในช่วงเย็นๆนะคะ น่าจะ เดินไม่ไกลนะคะเพราะฝนลงเม็ดแล้วนะ ก็ขออนุโมทนาบุญสาธุบุญนะคะ กับคุณแม่ทั้ง3ท่านนะคะ ที่เมตตานะคะ ขอให้ ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ จัดป้อนให้ครบทั้ง3เชือกแล้วนะ คุณยายก็นี่จะทานช้านิดนึงนะคะ จะทานไปด้วยนะคะ กินหญ้าไปด้วยนะคะคุณยายขวัญนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นน้องปุ๋ยนะ ด้านหลังก็จะเป็นคุณยายโมแรน่านะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญสาธุคุณกับคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านที่เมตตานะคะ ฝากช่องช้างน้องปุ๋ยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่ๆทุกๆท่านด้วยเนาะเข้ามาให้กำลังใจเข้ามาป้อนผลไม้ให้กับสาวๆได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ ทุกๆคะแนนเป็นค่าอาหารเป็นค่าต้นสับปะรดนะคะ ให้กับยายๆได้ทานสลับสับเปลี่ยนกันนะคะนะก็ขออนุญาตลงคลิปนะคะ แต่เพียงเท่านี้นะ แล้วพบกันใหม่นะคะใน ไลฟ์หน้านะคะขออนุญาตลงไลฟ์ลงคลิปนะคะ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณจ้า